ว่า สัมปทานรังนก ที่ผู้ยื่นสัมปทานและยังไม่ได้มาทำสัญญาเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าต้องยกเลิกนะครับ ใน ที่ได้ไป 19 ล้านนะ คณะกรรมการก็ ลงมติว่าต้องยกเลิกให้มีการประมูลใหม่ คือสาเหตุที่ต้องยกเลิกนั้นก็หนึ่งมันมีในระเบียบของ สัญญานั้นระบุบอกว่า เมื่อผู้สัมปทานเนี่ย เขายื่นสัมปทานได้แล้วนะครับ ก็ต้องดำเนินการไปใน 90 วันประมาณนั้นนะครับ แต่เมื่อ ไม่ได้ดำเนินการไปใน 90 วันนั้น ก็มีเหตุให้สัญญานั้น จะต้องเป็นโมฆะไปประมาณนั้นนะฮะการยื่นครั้งที่ผ่านมามันยังมีบินมีอยู่หลายประการที่เสี่ยงต่อ คณะกรรมการและก็เสี่ยงต่อก่อดำเนินการในขั้นต่อไปนะครับ ถ้าถามว่าผลกระทบ ถ้าเกิดมีการประมูลจะยื่นประมูลใหม่กันนั้น มีผลกระทบไหมก็ต้องยอมรับมีผลกระทบ ผลกระทบวันนั้นก็คือประโยชน์ที่เรายังไม่ได้จัดเก็บมา 1-2 ปีที่ผ่านมานั้นประชาชนยังขาดประโยชน์เรื่องรายได้ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเอาไปรังนกถ้าเกิดไม่มีการจัดเก็บไปเป็นระบบนั้น ย่อมจะมี การจัดเก็บนอกระบบ เพราะมันจะเปิดโอกาสถ้ายืดเวลาไปนานเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ไปขโมยรังนกหรือจัดเก็บนอกระบบมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในช่วงนี้ที่การป้องกัน อย่าให้ รังนกมันถูกขโมยซึ่งถ้าความเชื่อโดยทั่วไปแล้วก็เชื่อว่ามีการขโมยจริง แต่ว่าถ้าจะเอาหลักฐานกันไปนะครับ ว่าไม่มีการขโมย ก็หากันไม่ได้
มีกฎหมายหรืออะไรแบบนี้เกี่ยวข้องไหมคะ
นะครับ ก็พอมีอยู่มั่งนะครับ เช่นกรณี ประชุมวันนี้นั้นคณะกรรมการก็ได้พิจารณาเรื่องของระเบียบว่าโดยการประมูลนะฮะต้องแก้ไข เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องการแทรกแซงนะครับ เรื่องการแทรกแซง อันนี้ก็มีอยู่แต่คณะกรรมการก็ดำเนินการกันอย่างเข้มข้นว่าแก้ไขให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดต่อประชาชนนะ
เพราะนั้นก็ถือว่า ตัวนี้เนี่ยย่อมมีความเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทางราชการ เพื่อประโยชน์ของทางราชการ นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ มติเราคือคงจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือ หนึ่ง เรายกเลิกการประมูลในครั้งนี้นะครับ โดยตั้งคณะกรรมการราคากลางเพื่อพิจารณาโดยยึดฐานของยาตราเป็นฐานในการคิดคำนวณราคากลางนะครับ และก็มีการประมูลใหม่นะครับ เพราะเหตุผลเนื่องจากว่าจากที่เราท่านคณะกรรมการได้อภิปรายก็คือว่าเมื่อเราไม่ได้จัดเก็บมา 2 ปีเนี่ย โดยสมมติฐานเนี่ยน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อประโยชน์ทางราชการจึงเห็นควรยกเลิกตรงนี้ไป